สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เดินทางมาหาปู่สามแปดพี่น้องนะครับพามารับชมตองวดครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เดินทางมาหอดมาถึงแล้วนะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ มารับชมนำกันงวดนี้ปู่จะเด่น จะเน้นให้ตัวไหนนะครับ มีเขามีหลุดนะครับท่านผู้ชม <coughs> ให้กำลังใจปูเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สู่นำกันเนาะพี่น้อง อ่างวดแม่นกับแม่น นะครับ อืม เอามาหอดมาถึงแล้วนะครับผมจังมาฟังมาชมนำกัน นะครับว่าปูจะเน้นตรงงวดเลยบอนะครับเนาะ บรรยากาศอากาศร้อนอบอ้าวท่านผู้ชมนะครับผม
หลักสิบมาคือเก่าหลักสิบ
ครับ
หลักสิบล่างว่าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
ครับปู
เจ็ดเก้าศูนย์คือก่อน
ครับผม
มาตัวเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เลยหลักสิบล่าง
ครับ
เจ็ดเก้าศูนย์
กราบนมัสการครับปู
เออเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
เจริญพร
ครับ เอานะครับ มาชมมาเบิ่งนำกันว่าปูจะ เด่นให้ตัวไหนเน้นให้ชุดไหนนะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮ้อนคักเนาะปูเนาะ
โอ้เป็นหายด้วยหอน
ฮ้อนคักฮ้อนอีหลีพี่น้อง
คือฝนสิตกบ่ค่ะปู่
เป็นนายแห้งไม่ใช่ใช่ ใช่ใส่ไม่ให้เดี๋ยว เบิดได้
เน้นเจ็ดหากับแปดหาเนาะปูเนาะ มาเจ็ดกับแปดมานำกันเลย
ถือเรียกหน่อยตัวถือเรียกหน่อย
อืม
ก็ถือมือหนึ่งไปเจ็ดเก้าโอ้เจ็ดแปด
เจ็ดแปดปะปู
<laughs> กูก็มักกูมักเจ็ดหากันมา
แม่นครับผมก็มักเจ็ดหากับแปดหาน้ำปูที่ปูเน้นให้นะ
โอ้ย น่าเดือ
ครับผม อืม
ใช้ทำ
แต่คิดว่าจะเป็นเจ็ดหากับบอน้ำปูเนาะ
โอ้ยวันเจ็ดหาคัก
อืมเป็นเจ็ดแปด
วัน
ท่านผู้ชม
เจ็ดหามาเจ็ด
ครับ
มาออกน้ำกัน เจ็ดห้าเจ็ดแปด <laughs> โอ้ยไอ้เจ็ดแปดสามมันโอ้
ครับปู
ใช้จำนะ
ไหนปู
ตัวเก่าเนี่ยลักสิบข้างหลัง
ครับ โอ้ นี่ครับ
เจ็ดแปดเก้าคือเก่า
งวดที่แล้วนี่อ่า
เจ็ดแปดเก้าคือเก่า
งวดที่แล้วเจ็ดเก้าศูนย์
โอ้เจ็ดเก้าศูนย์คือเก่าเจ็ดเก้าศูนย์อีกบันก็ได้
<laughs> อันนี้ล่างที่ปูจับให้นี่นะปูเนาะปูจับให้เจ็ดหางวดที่แล้ว ท่านผู้ชมเจ็ดเก้าศูนย์
มามาตัวเก่าปูเฮ็ดผิดบ้าง ลง
ครับ
ปูเฮ็ด
อันนี้ก็ได้เจ็ดเก้าศูนย์เหมือนเดิมมาปู
เจ็ดเก้าศูนย์ แม่นหลักสิบมัน
เดี๋ยวปูอันนี้ลักสิบล่างมาปู
เออหลักสิบลังเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
มาได้มาตัวเก่า
อืม ครับงวดที่แล้วเจ็ดกับลักสิบอยู่เนาะปูเนาะปูว่าให้เจ็ดลักสิบ
นี่ก็เจ็ดเก้าศูนย์ นั่น
อืม
ปูวงไว้ก่อน
ครับปูว่าเจ็ดหา
เจ็ดห้า
โอ้ผันมาผันมาเจ็ดแปดเนาะปูเนาะ
เจ็ดแปด
บ่ได้จับคู่บ่ปูตัวนี้
บ่
เจ็ดเก้าศูนย์หลักสิบล่าง
บ่หลักสิบมัน อืม อืมหลักสิบ
สามสี่หาเด้ปู
สามที่หามันบ่เก่ามันบ่ถือมันผิดปูแล้วบ่เอาปูเอาแต่หลักสิบมันบ่ได้ผิดเจ้อืม
มันบ่ถือมันบ่ เอาแต่หลักสิบ หลักสิบล่างเจ็ดเก้าศูนย์เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
โอเคดอก
โอ้แต่ว่าสูตรนี้ก็มีหลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นก็ให้ ก็ให้หลักสิบล่างเดินดีที่ปูเจ็ดเก้าศูนย์เนี่ย
อ๋อมันมันถือมันถือดีก็ยัง
มันถือดีเนาะปูเนาะ
มันถือดีกัน
เดินดีท่านผู้ชมนะครับ ล่างเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า
เดี๋ยวจงรอปูจะสรุปให้ตัวใด อาจจะ
เจ็ดเก้าศูนย์ ตัวนี้ก็ถืออยู่นี่สิบหน่วยก็ได้
ครับปู
นี่สิบหน่วยก็ถืออยู่
ครับ
สิบหน่วยล่าง
สิบล่าง
อันนี้เด้
โอ้นี่เนาะปูเนาะ
นี่เด้
นะครับผม
นี่แหละอีรถมันถึกตัวนี้มึงมักแปดมึงก็ใส่เจ็ดแปดเลย
เอาได้งวดนี้ก็ได้ตัวเก้าบ่ปู
นี่เด้ลักหน่วยมันหน่วยคือเออได้ตัวเก่าตัวลักหน่วย
เจ็ดแปดเก้าสองอันนี้ก็เจ็ดแปดเก้าสอง
เออนี่
อันนี้หลักสิบกับสามสี่ห้าเจ็ด
เออนี่
หลักสิบได้ตัวเก้า จะบ่เป็น เจ็ดเก้าเจ็ดสองบ่ปูงวดนี่
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ครับสิบล่างหน่วยล่าง
เออนี่แหละสูตร
นะครับแต่ว่าหลักสิบนี่ปูเน้น สูตรเมื่อกี้นี่เจ็ดเก้าศูนย์หลักสิบอันนี้อีกสูตรก็มีสามมีสี่มีหาชนกันที่เจ็ดนะปูเนาะ
รวมเจ็ดเจ็ดเนี่ยผู้ว่องไว้เจ็ดเนี่ยมันเป็น
ตอนหน่วยนี้ เจ็ดแปดเก้าสอง
หลักหน่วยมัน
อืม ครับปู ชุดบนเน้นตัวได้ละปูชุดบนน่ะ
บนผู้ก็มัก เป็นสิ่งเป็น ผู้มักหกคือเก่าแล้ว
บนนี่บ่ครับผม
แม่น
อืม
หก หกหนึ่ง
หกหนึ่งบ่ปู
หกหนึ่งหกเก้าเนี่ย
ครับเอา
ตัวนี้แหละ หกหนึ่งกับหกเก้า
ปูสามแปดนะครับท่านผู้ชม วิ่งตัวไหนปู
วิ่งหกคือเก่าเนี่ย วิ่ง
วิ่งบน
หกคือเก่า หกหนึ่งนี่แหล้วตัวหก
หก หกหนึ่งกับหกยังกับปู
หกหนึ่ง
กับหกเก้าป่ะครับ
เอาหกหนึ่งหกเอาหกแปดกับหก เดี๋ยวน้องมีเนาะ แปดก็มีอยู่
ครับ
เอาหกแปดนี่แหละไป หกหนึ่งหกแปด
ครับ หกเก้าว่าบ่ปู
หกเก้าก็มีอยู่แล้วไม่ใช่ตัวปวด
ครับ
ปูปูปูมากหลายตัว
อ่าปูมักตัวไหน
หกหนึ่งหกเก้าหกแปดนี่แหละ
หกหนึ่งหกแปดหกเก้า
เออนี่แหละมีตัวนี้
มาปูเนาะ ถ้าตัวมักมักขึ้นมักมักคู่ไหนปู
ฮะ ปูมักหกหนึ่งแล้วตัวมักกมู
มักหกหนึ่งวิ่งวิ่งหกเลยนะปูเนาะ
แม่นวิ่งหกหกหนึ่ง
หกหนึ่งอ่าชุดล่างในปู
ล่างกัน
หลักสิบ เจ็ดเก้าศูนย์มันมาปู
แม่นเจ็ดเก้าศูนย์
ครับ
ศูนย์บ้าง
อ่า
เอายอมออกศูนย์บ้างเนาะ
นะครับล่างล่างหลักสิบคือเจ็ดเก้าศูนย์นะท่านผู้ชมเด้อนะครับผม จะเน้นตัวใดปูวิ่ง
มันจะเป็นศูนย์แปดมัน
ครับ
มักแปดดีบ่
มักแปดอีกบ่ปู
มักแปดมันแปดหลายตัวอยู่
ครับ
ศูนย์แปด
<laughs>
โอ้ศูนย์แปด เจ็ดคือเก่านะผมมักเจ็ด
ครับ มาดีนะปูเจ็ดนี่นะครับ
โอ้เจ็ด
ล่างหลักสิบคือเจ็ดเก้าศูนย์นะพี่น้องเด้อปูว่าตัวนี้มาแน่นอนบนปูให้วิ่งหกนะครับหกหนึ่ง
มันชนมัน
นะครับผม
นี่เท่านั้นแหละ
เท่านี้บ่ปู
เออเท่านั้นละเบาละไอ้ก็
ครับ จับคู่ตัวไหนปูล่าง
ล่างนี่สิ
ครับผม
ศูนย์กับ ศูนย์แปดบ้านเนาะตัวนึงเนาะ
ครับ
ศูนย์แปดนะ ตัวนี้มันบ่มีศูนย์หลักสิบเป็นบ่มี
ครับ
มีแต่ของเจ็ดมีแต่ของเจ็ดคือกัน
ครับ เอาหลักสิบมาเบิ่งน้ำเนี่ยปู
ถือดีดีเด้นี่ก็ได้มันนี่
ครับ ครับอืม
สิบหน่วยสิบหน่วยถือหลาย
ชนเจ็ดนี่แหล้วปูนี่เจ็ดมานี่
ยี่สิบผมหวดไปด้วย
ครับต่อสูตรนี่บ่มีศูนย์นะปูเนาะ
บ่อนี่นะเนี่ย
อืม
นี่ยี่สิบ หวดไปด้วยนี่
ครับ อืม
สูตรนี่
ครับผม
นี่ไม่ใช่เพียงเสียนี่สิบหน่วยสิบหน่วยนี่
รอบที่แล้วสิบอ่าเจ็ดมาเจ็ดเก้า
อืม
มาเจ็ดแปดอันนี้เจ็ดไดปูบัดเนี่ย
นั่นนี่ นี่แหละยังว่านี่นี่
จะจับเจ็ดได มักเจ็ดหรือมักศูนย์
มันจะเขาบ่เนาะเนาะเด็กเนาะ
ครับ ถ้าวิ่งล่างนี่ให้เด่นให้เด่นตัวใดปู
เจ็ดสองโม่เนาะตัวนี้เนาะเด็กเนาะ เด็กมายังมักเจ็ดอยู่เด้
ครับ
<laughs> เลขเลขล่างไป ตัวมันบ่มีศูนย์ศูนย์บ่มีศูนย์
ครับ
ศูนย์นั่นเป็นมักศูนย์เดี๋ยวศูนย์มักศูนย์ศูนย์แปดนี่ไปเอาศูนย์ศูนย์แปดนี่แหละนี่มาใส่ตัวนี้มาใส่รักหน่วยตัวนี้ศูนย์แปด
ครับ เพราะว่านี่หลักสิบบ่มีศูนย์นี่ปู
บ่มีตัวนี้บ่มีนี่วะ
ครับ
ตัวนั้นมีอยู่นี่ตัวนี้
ครับ
เจ็ดเก้าศูนย์ตัวนั้นมีอยู่
ครับ อืม
ตัวเจ็ดเก้าศูนย์นี่มันถือดีอยู่
อ่า
หลักสิบมัน
นั่นแหละปูเจ
เอาเอาศูนย์แปดนี่แล้วบ่มีก็เอาไว้ศูนย์แปด
ครับ
เรียกเรียกล่างศูนย์แปด
ครับผม ศูนย์แปดท่านผู้ชม นะครับ
ตัวนั้นมัน
เพราะว่าในชุดนั้นมันจับเข่าได้ปัวชุดหลักสิบไปกับหลักหน่วยตัวนั้น ครับหลักหน่วยสูตรนั้นครับผม
นั่นแหละ
แต่ว่ามันบ่มีศูนย์นี่สูตรไอ้
มันบ่มีศูนย์ว่าศูนย์นี่มันบ่มีศูนย์
ครับ แต่ว่าชนกันที่เจ็ดนี่ปูเจ็ด
มันสู้กัน
นั่นแหละครับผมเจ็ดเด่นเด้ปู
มาเจ็ด
ปูคือจับศูนย์
ยังว่าจนมาเจ็ดคือเก่านะจน
ครับ
เจ็ดสองหมดไปจน
ครับ
เจ็ดสอง
เจ็ดคือเจ็ดสองเอาท่านผู้ชม
เจ็ดสอง
อ่าเอาครับ
เจ็ดสองมันไปเป่าเจ็ดเจ็ดฮะ
<laughs>
หลายอย่างจะได้เลข
เอา
บ่เป่าโดนมันก็สิเก่ามัน
ตามนี้เนาะปูเนาะ
เอานี่ละนี่ละ
ครับผมเน้นตัวได้ละปู เจ็ดสองกับศูนย์แปดเนี่ย
ตัวนี้เลขบนมันก็มาหกคือเก่าดีสุด
ครับใส่ปูเลขบน เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งน้ำหน่อยครับผม
มาหก
นี่ครับอืม
มาหก
มาหกนะปูเนาะ งวดที่แล้วปูให้เด่นสี่ที่ปู
นั่นแหละมันบ่มันบ่มี
สี่หก อืม อืมอันนี้หก
มาหกคือเก่า
ครับ ก็เลยเอาหก
มาหก
หกแปดมันว่าปู
นี่ละหก เออนี่ละ
หกแปดอันนี้บน
นี่ละ
อืม เอาชุดล่างเน้นคู่ใดละปูเจ็ดสองกับศูนย์แปดเนี่ย
เอาทั้งสองคู่น่ะไป
เน้นทั้งสองคู่ นะครับผม อืม เพราะว่าเจ็ดเจ็ดกับศูนย์หลักสิบนะครับ ปูเห็นมักศูนย์แปดมักมักหลักสิบอยู่สูตรหนึ่ง มักแปดอยู่สูตรหนึ่งนะครับ
นั่นแหละ นั่นละมักคนละ
แต่ว่าผมใส่ปูสูตรนั้นผมมันมักตัวนี้ปู
ฮะ
ผมมักเจ็ดมันชนเจ็ดไหมครับหลักสิบล่าง
นั่นแหละอืม
ครับผม
ส้นเจ็ด โอ้ถือแนวได้งี้ขึ้นหมดเลยเรื่องจะปีเสียได้
ครับ
ส่วนก็ได้ ไม่ทันคิดจะเสีย
แต่ว่าบนนี้เน้นหกหนึ่ง
แม่นหมดหกหนึ่งหกหนึ่ง
ครับ หกหนึ่งท่านผู้ชม
มากคือกันหก
ครับผม เอานะครับพี่น้อง มีสูตรให้เบิ่งอีกบ่ปู หลักหน่วยล่างนี่บ่ปู
เออนี่นี่
เอา หลักหน่วยคือมีมีเจ็ด
เนี่ยแล้ว
มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
เออ
ครับ
นี่ให้มา มาแปด
ครับ
หากวนกว่านี้
อืม หลักหน่วยปูเลยว่ามันจะบ่มาเก่าบ่ปู อ่า
ยังว่าอยู่เนี่ยมันบ่คือกันนี่ว่า
เอามีจากตัวนี่ปูหลักหน่วยนี่
นี่เด้นี่นี่ตัวนี้มา
ตั้งแต่นี่บ่ปู
มันตัวบวกมันหรอ
อ๋อตัวนี้ตัวบวกหลักหน่วยมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์เอ้าตัวนี้คือบ่มีสอง
มันบ่มีตัวบ่มีคือว่ามันตายกัน
อ่า มีแปดมีอยู่ นะครับแปดมีอยู่เอาท่านผู้ชม
คือคู่งวดด้วยเหรอ
แคปหน้าจอนะครับเนาะปู่สามแปดนะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบนปูให้วิ่งหกหลักร้อยยังท่านใดๆนะปูเนาะสามตัวยังนะครับเด้อ
นั่นแหละ บ่ถือ <laughs> มาตัวเก่าเนี่ยก็บ่ว่า
อ่า หกหนึ่งหกแปดหกเก้านะครับปูเน้นที่หกหนึ่งนะครับล่าง นะครับหลักสิบล่างเจ็ดเก้าศูนย์ปูให้เน้นปูถ้าวิ่งวิ่งตัวใดเนี่ย นี่ หรือให้เป็นหลักสิบ
เป็นลักสิบนี่แหละ
อ่า
บ่มันมาลักสิบ
มาหลักสิบเจ็ดเก้าศูนย์มาหลักสิบล่างท่านผู้ชมเจ็ดสองศูนย์แปดเด่นซ้ำกัน นะครับสองคู่นี้ อ่าปูมักนะครับท่านผู้ชม เอากับพึ่งแต่ตองงวดนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังไม่ให้ปูเน้นย้ำให้นะพาผู้ใดมักกะหา ลอตเตอรี่ไว้
อันนี้อันนี้สองตัวมาตัวนี่บ้างนี่เด้
สองตัวเนี่ยแมนยูที่ปูบอกแปดเนี่ยนะครับผม
นี่เด้ นี่
อ่า
มา มา
งวดนี้เก้ากับห้า
เออตัวกับหาบ่
เอา มาล่างหมอปู
ล่างเด่นเห็นล่างเด่น
เอาคือบ่ติดกับเอ
บ้านบ่ถือบ่ถือคือกัน
มันชนกันที่เก่าอยู่ด้วยเหรอปูแต่ว่าปูขึ้นไปจับศูนย์กับเจ็ด
ส้นกับเก่า มักตัวนั้นน่ะส้นเก่าอยู่
ชนเก่า
มันจะมาดูแท้เก่า
ชนเก่ากันนี่แล้วปูก็จะเป็นเจ็ดเก้านี่แล้วเพราะว่ามันชนกันกับหลัก
นั่นแหละ เพราะว่ามันบูแห่งอุบัติ
หลักหน่วยท่านผู้ชมหลักหน่วยปูมี มีเจ็ดมีแปดมีเก้านะครับถ้าผู้ใดมักเจ็ดเก้าก็จับเอานะครับ
โอ้ถือดีเลยบ่ทันปีเสียเด่นก็ได้สองตัว
สองตัวมาตัว
ไม่อยากปี
อืม
บ่ปีเสียเด่นนี่เดี๋ยวปู่เขาจับใส่แปดนั่นให้เขาออกใส่แปดมัน
ครับแมนปูจับให้แปดห้า
เจ็ดแปด นั่นแหละแปดห้าบัดตัวนี้
ครับ
คันเจ็ดเกินมาเจ็ดแปด
อืม
มันก็ถือเจ็ดแปดพอดีได้กว่าเขา
เอาผู้ใดมักสองตัวมาตัวนะครับ
นี่เลย
ครับเก้ากับห้านะพี่น้อง
อันนี้ เก้ากับห้าเด้อไปมัก
อ่าเอาท่านผู้ชม
จับเอา มาตัวหนึ่ง
กราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ทุกงวด มาทุกงวดได้นี่